เท่จังเลยนะ ฉันเองก็อยากเท่แบบนั้นบ้างจัง อย่างกับตุ๊กตาเลยนะ ก็ตอนที่ฉันสัมผัสตัวเธอฉันรู้สึกหนาวหน่อยๆด้วยล่ะ จิฮาระซังเนี่ย ในทางกลับกัน คุโรกิ วันนี้อากาศหนาวจัง ไม่มีใครรู้สึกเหมือนกันเลยหรือไงนะ หนาวหนาว ลมที่พัดเข้ามาทางหน้าต่างเย็นสุดๆเลย หืม จิฮาระซัง อยากได้เสื้อกันหนาวสักตัวจัง สงสัยจิฮาระซังก็คงหนาวเหมือนกัน ขอบคุณสวรรค์ เธอปิดหน้าต่างให้ฉันงั้นเหรอ หืม คุโรกิ เสียงกริ่งดังขึ้น เอ๊ะ ว้าวว้าวว้าว แต่ว่าหุ่นดีจัง จูบกันแหงๆ นายว่าไงนะ สองคนนั้นทำอะไรกันน่ะ กำลังจูบกันเหรอนั่น จิฮาระซังคนอื่นเขากำลังดูอยู่นะ ครับ หนาวหรือเปล่า เอ่อ เอ๊ะไม่เป็นไรหรอกครับ ฉันมีผ้าห่มอยู่ เมื่อตอนนั้นเธอเห็นฉันนั่นเหรอ เป็นแบบไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ ว้า ฉันแค่พกติดกระเป๋าไว้น่ะ ยังไม่ได้ใช้เลย แต่ว่ามัน งั้นก็มาเริ่มเรียนกันเลยนะครับ นะ แต่ว่าเราทุกคนนั่งได้แล้ว คนที่นั่งริมหน้าต่างช่วยปิดหน้าต่างให้หน่อยสิ คุโรกิ วันนี้น่ารักจังนะ แค่นี้ก็พอแล้ว ครับ ขอบคุณจริงๆ แต่ว่าอายชะมัด คุโรกิคุง รีบกลับบ้านดีกว่า อาทิตย์นี้เหนื่อยจริงๆเลย เฮ้อ โหจิฮาระซัง จิฮาระซังก็ชอบมารอผมอยู่บ่อยๆ เมื่อวะ เมื่อไม่นานมานี้ แต่คนนั้นไม่ค่อยว่างแถมยังมีเพื่อนเยอะ ก็เลยกลับบ้านไม่ได้ บางครั้งก็จะมีเพื่อนอยู่คนนึงที่มักกลับบ้านด้วยกัน คุโรกิคุง มันก็แปลกๆอยู่ดีที่เธอเลือกผม หรือผมเป็นแค่ตัวเลือกสำรอง โว้ แต่ก็หิวจริงๆนั่นแหละ เลิกเรียนทีไรห้องว่างตลอดเลยล่ะครับ อืม แค่สัมผัสนิดเดียวก็รู้เลยเหรอครับ หิวอยู่หรอ ไปกันเลยไหม เอ๊ะ ไปกันเลยไหม เอ๊ะ พร้อมวิปครีมนุ่มๆ ชานมไข่มุก ถ้าเป็นคนอย่างจิฮาระซังก็คงจะดื่มพวก เหรียญหนึ่งร้อยเยน ฉันมีอยู่แค่นี้ นานๆทีนะ มาที่นี่บ่อยหรือเปล่าครับ ขอขนมจากชิ้นจากชั้นนี้แป๊บนึง อย่างกับเด็กประถมที่ได้ตั้งตังมาปุ๊บแล้วก็ใช้ปั๊บเลย ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะคะ วันนี้มันแต่ว่า กรุบกรับ และก็อร่อยด้วย เคยกินงั้นเหรอครับ อืม ก็รู้สึกอยากกินขึ้นมา ปกติไม่จะไม่กินเวลาอยู่คนเดียว แต่พออยู่กับเพื่อน อยากกินเวลาอยู่กับเพื่อนน่ะ ขอบคุณสำหรับอาหารจะทานแล้วนะคะ ง้ำง้ำง้ำเวอ น้ำมัน ก็มีอยู่นะครับ มีผ้าเช็ดหน้าไหม จิฮาระซังก็แค่กินไก่เองนะเฟ้ย คุโรกิคุง เอ๋อะไรนะครับ ตรงนี้ ขนาดพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายหรือป้าข้างบ้านก็อยากก็อาจจะตายอยู่แล้วแบบนี้ไม่ไหวหรอกคุโรกิคุงจะให้เราเช็ดให้เหรอ ก็ได้ครับ ถ้างั้นอีกนิดเหรอครับ เช็ดอีกนิดสิ สะอาดแล้วหรือยัง สะอาดแล้วครับ น่าจะเหมือนกำลังแอบดีใจอยู่ด้วยแฮะ เราจะรีบเช็ดทำไมล่ะครับเนี่ย หืม งั้นก็กินต่อดีกว่า ปกติจะเช็ดตอนที่กินเสร็จแล้วนะครับ เอ๋ เข้าใจที่ผมกำลังพูดอยู่ไหมครับ หมวดนิตยสารก็ต้องเป็นตรงนี้ เจอแล้ว ชอบมังงะเรื่องนั้นเหรอ เป็นฉบับล่าสุดหรือเปล่านะ ให้ผมมาซื้อ ผมมาซื้อให้น้องสาวนะครับ งั้นเหรอ ทำไมต้องมาเจอเวลาแบบนี้เนี่ย ลุงสบาน สวัสดีฮาระซัง แล้วแล้วมาทำอะไรเหรอครับ ฉันมาซื้อนี่ นี่ จิระซังเป็นคนประเภทจะที่จะซื้อนิตยสารหลังจากฉบับแรกสินะครับ เรื่องราวของสาวน้อยคนหนึ่งที่สุดแสนจะยากลำบากยากเข็ญที่มีความฝันอันยิ่งใหญ่ในการเป็นไอดอล ผมอ่านมาได้นิดหน่อยแล้วก็น่าสนใจอยู่ หืม เป็นมังงะแนวไหนเหรอ เอ่อ เอ๊ะ เรื่องนี้มันฮิตในหมู่เด็กประถมนะครับ ฉันเองอยากอ่านด้วย จิฮาระซังอยากอ่านเรื่องแบบนี้เหรอ ไม่สิ แต่ว่าคุโรกิก็อ่านอยู่นี่นา ผมอ่านได้หมดนะครับ ถ้างั้นเอาก็เอาไปอ่านก่อนสิครับ ยังยังไงยังไงซะน้องผมมีการบ้านอีกเยอะที่ต้องทำน่ะ ฟูฟูไก่ทอดร้านสะดวกซื้อ ฉันชอบไข่เจียวกับแมวสองก้น เพื่อแมวสองก้น ไม่แน่มันอาจจะเหมาะกับเธอก็ได้ ขอบคุณนะ เข้าใจแล้ว ให้ยืมมังงะไปซะแล้ว ที่เขาเรียกกันว่าเพื่อนสนิทไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวสิแบบนี้มัน หืม ถ้างั้น เอาไปสิ ขอบคุณครับ ค่ะพี่ พี่ซื้อมังงะมาแล้วใช่ไหม ยินดีต้อนรับกลับนะ อยู่ในกระเป๋าเหรอ เอามา ออกมาให้หน่อยสิ หนูอยากอ่านไม่ไหวแล้ว ฮะ บ้านจิฮาระ กลับมาแล้ว นั่นอะไรน่ะ คุณพ่อ อย่างนั้นเหรอ ให้พ่อยืมอ่านหน่อยได้ไหม การปฏิวัติของสาวน้อยสตาร์ไอดอล No.